สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่อง บาลากี้2565ทุกท่านทุกๆคนนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็นำแนวทางเอาฝากมาต่อพี่น้องเก่านะครับผมกับเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับสำหรับคลิปนี้ ประจำงวดวันที่ 19 เดือน กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ของวันนี้นะครับผม งวดที่ผ่านมากับเขาคือเก่านะครับ ก็เขาอยู่นะครับผมตรงๆนะครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวดวันนี้นะครับผมก็ไปเบิ่งสรุปก่อนนะครับไว้เป็นแนวทาง กันต่อไปนะครับผม เอาละครับพี่น้องก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวดวันนี้นะครับผมมาเบิ่งสรุปของงวด วันที่ 17 ก่อนนะครับผมซึ่งสรุปงวดวันที่ 17 นะครับ เลขที่ออก 424176 นะครับ 424176 นะครับ 3 ตัวบน 176 2 ตัวล่างออก 41 นะครับส่วนทางสปป.ลาวทางอุบลนะครับผมก็ 42 นะครับ ส่วน เลขในตารางนะครับผมเข้าที่ 41 นะครับผมเข้าที่ 41 นะครับเข้าที่ 41 นะครับผม3ตัวบนหลุดนะครับ3ตัวบนหลุด มี 7 1 กับ 7 นะครับ 6 บอมีนะครับผม จะลดไปนะครับ3ตัวสำหรับ ในตารางนะครับส่วนตัวรูดนะครับตัวรูด ไป2กับ9นะครับผม หลุดนะครับ มาเบิ่งตัวเจาะนะครับตัวเจาะงวด นี่เข้าที่ 41 นะครับเข้าที่ 41 ตรงๆนะครับผมแล้วก็ทางสปป.ลาวเข้า 42 ตรงๆเช่นกันนะครับ สำหรับ หลักร้อยเด้อพี่น้องหลักร้อย1 2 7นะครับให้กัน1 2 7เข้าที่1นะครับผมตัวรองนะครับเข้าที่1เป็นตัวรองนะครับ3ตัวให้7 4 1ออก1 7 6นะครับผม แต่3ตัวหลุดไปนะครับ ก็เข้า เฉพาะ 41 นะครับเข้า 41 เหล็กล่างนะครับผมตรงๆนะครับ ขอแสดงความดีใจกับ FC ที่โชคที่หมานกันนะครับผม สำหรับงวดนี้ก็ มาตามกันต่อนะครับ เอาละครับ มาเบิ่งกันต่อครับผมสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 19 เดือน กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เลขในตารางได้พี่น้อง 1204369 นะครับ 1204369 นะครับผม ก็ ตัวเน้นนะครับก็ 12469 นะครับ 12469 นะครับเลขวินนะครับผม ส่วน ตัวรูดนะครับ โหลดวิ่งให้4กับ6นะครับผม4กับ6ให้เด่นที่4นะครับ แต่กับ6กับแอดก็มักคือกันนะครับผม ผมก็คิดว่าน่าจะเข้าวินด้วยกันนะครับแต่ว่าก็ให้ น้ำหนักไปที่4นะครับให้น้ำหนักไปที่4นะครับผม ส่วน ตัวเจาะนะครับผมตัวเจาะก็46 47 12 61 48 49 91แล้วก็81นะครับ ตัวเน้นๆนะครับผมก็มักที่เอที่มักนะครับผมก็คือ46 47 48 49แล้วก็91นะครับ ส่วนตัวกันนะครับผมตัวกันก็มี69 68 39นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับผม หลักร้อยด้วยพี่น้อง เด่นที่6กับ9นะครับ ให้4คู่นะครับผม6 7 9 6 7 6 9 7 8นะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับผมเด่นที่6 กับ9นะครับ จับตัว3จับ3ตัวนะครับจับคู่3ตัวก็ได้6 9 1 6 8 1 6 2 1 9 6 1นะครับ4ตัวมาหางหนึ่งนะครับผมก็4 6 9 1นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่ามักที่แอดจับคู่ให้นะครับก็ ในตารางนะครับ ก็เดินดีมาตลอดนะครับในตารางนะครับผม จับกันเองได้นะครับผมในตารางบนแดงวันนี้3ตัวอาจจะแตกนะครับในตารางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเอา ก็ ก่อนจะลงทุนนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ตัวเลขก็มีเขามีหลุดนะครับ ผู้ใดมักนะครับก็จัดไปนะครับผู้ใดบ่มักก็ขอให้ผ่านนะครับ เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปนะครับผม ท้ายสุดนี่นะครับก็ ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับผม มีโชคมีลาภกัน ถูกหวยรวยเงินเป็นน้ำกันนะครับขอให้โชคโชคมันหมานกันนะครับ เงินไหลกองทองไหลเข่ากระเป๋าตรงทุกท่านนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับถ้ามักถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ ส่วนท่านที่ชอบนะครับท่านที่ชอบ แนวทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อพี่น้องเอ้ยกดติดตามไว้เรากดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับ จะได้บ่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผม เวลาแอดนำลงช่องนะครับก็ พี่น้องจะได้รับชมข่าวสารแนวทางตัวเลข จากทางช่องนะครับ ก็ กดติดตามไว้นะครับนะสำหรับวันนี้ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ งวดนี้บ่แน่นะครับผมบ่แน่อาจจะเข้าติดต่ออีกเป็นงวดที่3นะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาก็2งวดนะครับ เขาว่า2งวด2งวด2งวดผิดงวดนะครับผมก็ สังเกตให้ดีนะครับแต่ว่างวดนี้บ่แน่นะครับผมอาจจะมีงวดที่3นะครับ อาจจะเป็นงวดที่3ต่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ